สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกเช่นเคยแล้วนะคะ กับรายการ DLA Podcast รายการที่จะทำให้ ดิจิตอลมาร์เก็ตติ้ง เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่อง กลยุทธ์การตลาดนั้นเป็นอย่างไร จะมีอะไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะ สำหรับด้านกลยุทธ์การตลาดมีหลายแนวทางที่สำคัญกับแนวโน้มการตลาดดิจิตอลนะคะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว รวมถึงการเน้นความเป็นส่วนตัวและความถูกต้องของข้อมูลอีกด้วย ข้อที่ 1 เน้นความเป็นส่วนตัวและความโปร่งใสของข้อมูล การตลาดที่ควรให้ความสำคัญคือการปกป้องข้อมูลและมีความโปร่งใสค่ะ จะสร้างความเชื่อมั่นได้มากขึ้น ข้อที่ 2 การให้ AI ปรับแต่งเนื้อหาเฉพาะบุคคล เพราะว่า AI เนี่ยจะถูกนำมาใช้มากขึ้นเพื่อช่วยการวิเคราะห์ข้อมูลหรือว่าพฤติกรรมของผู้ใช้เพื่อสร้างความภักดีต่อแบรนด์ได้ค่ะ ข้อที่ 3 วิดีโอเนื้อหาและการถ่ายทอดสด การถ่ายทอดสดเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถสร้างความเป็นกันเองและให้โอกาสในการโต้ตอบลูกค้าแบบเรียลไทม์กันไปเลยค่ะ ข้อที่ 4 เนื้อหาที่สร้างโดยผู้ใช้เป็นการกระตุ้นให้ผู้ใช้งานนั้นมีส่วนร่วมในการสร้างเนื้อหาโดยการรีวิวหรือว่าโพสต์เกี่ยวกับสินค้าและบริการ ช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจ เนื่องจากผู้บริโภคนั้นเชื่อมั่นในความคิดเห็นของคนใช้จริงมากกว่าแบรนด์อยู่แล้วนะคะ ข้อที่ 5 SEO การปรับแต่งเว็บไซต์โดยเนื้อหาที่มีคุณภาพค่ะ การสร้างเนื้อหาที่มีคุณค่านั้นสำคัญในกลยุทธ์ เพื่อสร้างเนื้อหาเจาะจงตามความสนใจของกลุ่มเป้าหมาย ช่วยเพิ่มโอกาสค้นหาและการเข้าถึงได้มากขึ้นเลยนะคะ 6. การสร้างชุมชนออนไลน์ เป็นการสร้างที่ผู้บริโภคสามารถมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือว่าประสบการณ์ได้ เพราะว่าจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างลูกค้าและแบรนด์นั้นแน่นแฟ้นขึ้นค่ะ ข้อที่ 7 สุดท้ายนะคะ การเน้นด้านสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืน สิ่งนี้จะสร้างความเชื่อมั่นและดึงดูดผู้บริโภคที่มีจริยธรรมค่ะ สำหรับกลยุทธ์เหล่านี้สามารถปรับใช้ตามความต้องการของท่านได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ หัวข้อวันนี้เราก็หวังว่าจะมีประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยค่ะ เรามาทำให้ดิจิตอลมาร์เก็ตติ้งเป็นเรื่องง่ายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราเพื่อให้เราทำต่อไป และพบกันใหม่ EP ถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัท Digital Light Group จำกัด